สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแร่กับมีดโบวี่ชุดใหม่นะครับผม มีดแร่ชุดนี้มีทั้งทิ้งผิวไฟแล้วก็เป็นใบขัดขาวนะครับมีอยู่ทั้งหมดนะครับ2 4 6 7 เล่มนะครับ แล้วก็ส่วนมีดโบวี่จะมีอยู่2เล่มครับมีขัดขาว1เล่มแล้วก็ทิ้งผิวไฟ1เล่มนะครับ เดี๋ยวมาดูมีดแร่เล่มที่1กันก่อนดีกว่านะครับ ชุดนี้ทั้งหมดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กดอกจิกนะครับ เหล็กกิ๊บบล็อกรางรถไฟครับนี่นะครับเล่มที่1ครับเป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาวตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายนะครับ จะอยู่ที่7นิ้วนะครับ ความกว้างระหว่างสันมาจนถึงท้องมีดตรงคมนี่นะครับ จะอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ สันจะอยู่ที่6มิลนะครับ เป็นงานตีไล่ปลายนะครับ นี่ครับเหล็กดอกจิกนะครับ ปาดผิวสวยงามนะครับ ด้ามนะครับนี่ครับ ด้ามไม้พยุงนะครับผม ทั้งหมดด้ามไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ สวยครับลายสวยครับ นี่นะครับ ราคานะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนตัวมีดโบวี่นะครับ ราคาเล่มละ 1,200 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวดูเล่มที่2นะครับ ตัวนี้มาในแนวขัดขาวนะครับ เนี่ย ด้ามลายสวยเลยนะครับ เล่มที่2นะครับ ตัวมีดยาวเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยวดูเฉพาะตัวด้ามอย่างเดียวนะครับ ตัวด้ามเนี่ยเพื่อนๆเลือก ชอบลายเนื้อไม้ลายไหนนะครับ ก็เลือกเล่มนั้นได้เลยนะครับ
เช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้มีชื่อว่าบัวหิมะผัดกุ้งแห้ง เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
นี่ครับ สวยงามนะครับ
ส่วนผสมหลักก็คือบัวหิมะค่ะ บัวหิมะเป็นพืชหัวนะคะ อยู่ใต้ดิน ปกติแล้วพืชหัวจะมีพลังงานมาก อย่างเช่นเผือกมันค่ะ แต่ว่าบัวหิมะจะเป็นพืชหัวที่มีพลังงานน้อย
เล่มที่ 3นะครับ
เมื่อมีพลังงานน้อยนะคะ ก็เหมาะที่จะเป็นอาหารสำหรับการลดน้ำหนักได้ค่ะ
ใบมีดยาวและกว้างเท่ากันนะครับดูที่ด้ามอย่างเดียวเลยนะครับ
ส่วนผสมที่เราเตรียมมาแล้วนะคะก็ยังมี นอกจากแครอท
สวยนะครับ ฝังหมุดโมเสส1จุดนะครับ
แครอทก็ยังมี
รูร้อยเชือกนะครับ
ที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราด้วยค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะมีกระเทียมเพิ่มความหอม
1,000 บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ
นี้นะคะที่เราใช้พริก มาตำละเอียดละเอียดนะคะ
เหล็กดอกจิกนะครับเริ่มหมดแล้วนะครับ
แน่นอน
ตอนนี้นะครับ
แล้วเวลาผัดอาหาร
นี่เล่มที่ 4นะครับ
นะคะเราก็มักจะไม่ใส่
สวยครับลายเหมือนลายไฟไหม้เลยครับ
แต่เนื่องจากว่าบัวหิมะ ความหวานของบัวหิมะนะคะ เราเรียกว่าความหวานที่ให้พลังงานน้อยมาก
อีกด้านครับ
ปกติแล้วนะคะ น้ำตาลหรือความหวาน 1 กรัมจะให้พลังงานประมาณ 4 กิโลแคลอรี่แต่
ด้ามไม่หนานะครับเนี่ยครับ
แป้งค่ะ ดูแป้งนี้เลยนะคะ
ไม่หนานะครับ
แต่แป้งในบัวหิมะเป็นแป้งที่ให้พลังงานน้อยมาก
นี่ครับ เวลาจับ
แป้งในบัวหิมะ
พอดีมือครับ
ซอสค่ะ SOS นะคะ เป็นแป้งที่
เล่มที่5 ครับ
ความหวานและให้พลังงานน้อย ปกติพลังงาน
ชุดนี้นะครับ ชุดใหม่นะครับ ลายด้ามสวยทุกเล่มจริงๆครับ
ซอส 1 กรัมให้ 4 กิโลแคลอรี่เท่านั้น นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราด้วยค่ะใยอาหารตัวนี้นะคะ เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ของเรา หรือโปรไบโอติกนั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนการผัดนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง
เล่มที่6 ครับ
การผัดนะคะจะเป็นการผัดแบบเร็วๆ เราจะเริ่มใช้ไฟแรงก่อนเลยค่ะ
นี่เป็นลายคลื่นอย่างคล้ายๆกับหางปลาเลยครับนี่ครับ
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
สวยครับ นี่ครับ
ยังไม่ต้องรอ
นี่ถ้าลงน้ำมันก็จะเงาขึ้นมานะครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้คือความเงานี่คือเงาธรรมชาตินะครับเพราะว่าไม้พยุงเนี่ยจะมีส่วนผสมของเนื้อไม้เขามี น้ำมันนะครับเป็นไม้เนื้อที่มีน้ำมันนะครับ ยิ่งขัดจะยิ่งเงานะครับ
ส่วนพริกนะคะตามชอบเลยนะคะ
มีดแร่เล่มที่
มันจะทำให้
7นะครับ
รสหวานของบัวหิมะค่ะตัดเลี่ยนรสหวานได้ค่ะ ใส่ไปเล็กน้อยนะคะ เรื่องโปรตีนนะคะเวลาผัดบัวหิมะค่ะจะใส่กุ้งแห้งหรือใส่ไข่ก็ได้นะคะ วันนี้พี่หยอดใช้กุ้งแห้งประมาณ20 กรัมค่ะ แช่น้ำล้างความเค็มออกก่อนนะคะ
ต่อไปเรามาดูมีดโบวี่นะครับ <coughs> โบวี่ก็จะมีแบบขัดขาวนะครับราคาเท่ากันนะครับ 1,200 บาทนะครับราคาเท่ากันกับแบบทิ้งผิวไฟนะครับเล่มสุดท้ายนะครับ นี่ นะครับ โบวี่ความยาวระหว่างโคนมีดตรงนี้มาจนถึงปลายมีดอยู่ที่11 นิ้วนะครับ
มากขึ้น
11 นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ 1.9 นะครับนี่แต่งสันสวยงามมากครับนี่ครับ
เราก็เตรียมจะใส่พระเอกของเรา
แต่งสันสวยงามนะครับนี่ใช้เปิดฝาเบียร์ได้นะครับ มีรูร้อยเชือก2รูนะครับ ตรงใบมีดกับตัวท้ายด้ามนะครับ แต่งเว้าตรงนี้ครับเห็นไหมครับลูกเล่น
ง่ายนะคะเราแค่
นี่สวยครับสัญลักษณ์โบวี่คือคมหลอกตรงสันนะครับนี่ครับ
กุ้งแห้งคลุกเคล้าไปทุกเส้น
ด้ามก็ลายสวยนะครับไม้พยุงเห็นไหมครับ
นะคะ พอบัวหิมะเริ่ม
ใบยาว11 นิ้วใบกว้าง 1.9 นิ้วนะครับสันอยู่ที่5 มิลนะครับผม
เครื่องปรุงรสมีอย่างเดียวค่ะเพราะว่าความหวานเราได้จากบัวหิมะแล้วนะคะและความเค็ม
ลายด้ามก็สวยด้วยนะครับ
เราใช้ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยใส่
ราคา 1,200 บาทพร้อมส่งนะครับ เอาละครับโบวี่เล่มสุดท้ายตัวนี้มาในแนวแบบทิ้งผิวไฟนะครับ
เราก็จะโรยต้นหอมลงไป
เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่10 นิ้วนะครับจากโคนมาจนถึงปลาย10 นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่2 นิ้วนะครับผมแต่งเว้าเหมือนกันนะครับ สันหนาอยู่ที่6 มิลนะครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับ สวยงามมากครับ ด้ามครับนี่ลายด้ามนะครับ สวยทุกเล่มจริงๆนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูบัวหิมะผัดกุ้งแห้งนะคะเมนูจานนี้เหมาะสำหรับทุกวัน
นี่ครับ เล่มนี้ก็ราคา 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม
ให้ใส่เด็ก
เอาละครับ มีดแร่นะครับมีอยู่ทั้งหมด7เล่มนะครับ2 4 6 7 เล่มมีทิ้งผิวไฟแล้วก็ขัดขาวนะครับ ราคา 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับโบวี่2เล่มนะครับขัดขาวทิ้งผิวไฟราคาเท่ากันนะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับชอบเล่มไหนทักทายเล่มนั้นได้เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ต้องขอจบการรีวิวมีดเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ๆด้วยซอส